ไปติดตามพลังเยาวชนไทยร้อยดวงใจจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติกันครับ สมเด็จสภาเด็กและเยาวชนนะครับจังหวัดศรีษะเกษบูรณาการทุกภาคส่วนร่วมมหกรรมวันเยาวชนพลังเยาวชนไทยร้อยดวงใจจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาครับ ที่โรงเรียนวัดหลวงวิทยาอำเภอเมืองศรีษะเกษนางสาวขนมนัท รอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีษะเกษเป็นประธานพิธีเปิดโครงการมหกรรมเยาวชนพลังเยาวชนร้อยดวงใจจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา โดยสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดศรีษะเกษได้บูรณาการทุกภาคส่วนทางภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสถานศึกษาร่วมจัดมหกรรมวันเยาวชนขึ้น ซึ่งทางนายจิรพลสายแก้วประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดศรีษะเกษกล่าวว่าสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดศรีษะเกษได้บูรณาการทุกภาคส่วนร่วมมหกรรมวันเยาวชนและกิจกรรมจิตอาสาร่วมกับสภาเด็กและเยาวชนในทุกอำเภอทำกิจกรรมจิตอาสาทาสีรั้วณโรงเรียนบ้านม่วงตำบลเปาะอำเภอบึงบูร กิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดณวัดบ้านปราสาทเยอตำบลปราสาทเยออำเภอไพรบึง
ค่ะกิจกรรมจิตอาสาวาดภาพสื่อการเรียนรู้ BBL ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลพยุอำเภอพยุกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดณวัดบ้านหางว่าวตำบลทุ่มอำเภอเมืองศรีษะเกษกิจกรรมจิตอาสาโคกหนองนาโมเดลณศูนย์การศึกษาพิเศษหน่วยบริการภูสิงห์อำเภอภูสิงห์กิจกรรมจิตอาสาซ่อมเสริมสร้างบ้านกลุ่มเปราะบางตำบลวังหินอำเภอวังหินและจิตอาสาทาสีสนามบาสณโรงเรียนบ้านกระแซงตำบลตำแยอำเภอพยุจังหวัดศรีษะเกษทั้งนี้ค่ะเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนมีจิตอาสามีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนของตนเองและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมให้เด็กและเยาวชนมีความเข้มแข็งพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมจึงได้มอบเกียรติบัตรเยาวชนดีเด่นประจำปี 2567 ค่ะพร้อมมอบเกียรติบัตรให้แก่พื้นที่ที่ดำเนินงานสภาเด็กและเยาวชนเข้มแข็งและมอบเกียรติบัตรให้แก่หน่วยงานที่สนับสนุนงานสภาเด็กและเยาวชนสู่ความเข้มแข็งของเครือข่ายอีกด้วยค่ะ